คิดว่าน่าจะช่วยงานได้ดีครับน่าจะใช้รถประมาณนี้ครับเห็นมันสูงดีครับน่าจะลงหล่มได้ดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็วันนี้ผมกับทีมงานนะครับก็มีความยินดีมีโอกาสได้มาส่ง รถนะครับจ้าวกระทิง
ครับผม
ให้กับคุณนะครับชื่อคุณอะไรเอ่ย
คุณประสิทธิ์ครับ
ครับขออนุญาตใช้เวลาพูดคุยกันเล็กน้อยนะครับพี่ประสิทธิ์
ครับ
ไม่ทราบพี่ประสิทธิ์อยู่ทางไหนครับ
บ้านผู้พานคำครับอยู่ตำบลนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับ
พี่ประสิทธิ์พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าตอนที่ดูตัวรถคันนี้ไปดูมายังไงบ้างครับ
ศึกษาตาม YouTube ครับข้อหารถที่ว่าจะมาใช้ในงานครอบครัวนะครับก็มาเจอคันนี้แบบนี้ประมาณนี้ครับคิดว่าน่าจะช่วยงานได้ดีครับ
ตอนที่ดูแล้วมีความรู้สึกยังไงแบบชอบมันตรงไหนบ้างไหมครับยังไงบ้างครับ
ที่นาผมเนี่ยมันก็น่าจะใช้รถประมาณนี้ครับเห็นมันสูงดีครับน่าจะลงหล่มได้ดี
ก็ยังไงผมกับทีมงานก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่ประสิทธิ์มากๆเลยนะครับที่
ครับ
มั่นใจแล้วก็เลือกใช้รถไถจากทางเกษตรพัฒนาขอให้พี่ประสิทธิ์สุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็โชคดีร่ำรวยตลอดไปนะครับ
ครับผม
กราบขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
รับหัวหลังแก่ร้อยเลย เราจะใส่เกียร์นี้เกียร์ 3นี้เกียร์2นะ อันนี้มันโลกับใครอันนี้มันอยู่ท้ายอยู่เร็วอยู่